มันก็ลอยข้ามไปข้ามมาอยู่ เอานั่น โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว โดนแล้ว โอ้ยครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โดนแล้วครับ โอ้โห ขึ้นมาเพิ่นโดนเลยพี่น้อง ไปแล้ว เบา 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 โอ้ เกือบบ่ได้คลิป โอ้โห คุณพันแล้ว โอ้ ผมตกใจเบิด เกือบบ่ได้คลิปพี่น้องเอ้ย ครับ ขอสวัสดีเด้อนะครับผม สวัสดีทุกท่านและก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของนักแม่นมั่วนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พามาเฝ้าปลาชะโดครับ ขึ้นมาดวงอาทิตย์เบิดนี่ขึ้นอยู่ครับนะ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ผมขึ้นมาก็ทันได้เปิดกล้องเปิดหยังอยู่ บ่ทันได้เตรียมกล้องอยู่นะครับ ขึ้นมาจิบเลยตัว โอ้ เกือบบ่ได้ shooting เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากเข้ามาลุ้นมาติดตามกันครับมื้อนี้นะครับ ว่าสิหมานบ่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮง หลวงปู่คุ้มครองครับ มาลุ้นมาติดตามกันครับ ว่ามื้อนี้สิหมานบ่ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ขึ้นมาได้แล้ว ไว้ใจบอกมันเลยครับ เดี๋ยวขาดขึ้นไป โอ้ นะครับ ลากสายไปไกลเลย ตัวงามอยู่ น่าจะ 3 บวกอยู่แล้ว 3-4 พุ้นล่ะ คิดว่า จิบต่อหน้าผมเลยนะครับ งามๆ โอ้ เกือบเปิดกล้องบ่ทันครับ เพราะว่าผมเห็นที่แรกแล้วเนาะ ผมพยายามเปิดกล้องนะครับ มันพยายามเปิด พอเปิดกล้องเสร็จปุ๊บ เพิ่นลงแล้วนะครับ เพิ่นจิบแล้วเพิ่นกำลังลงนะครับ น่าจะได้เห็นอยู่ คิดว่านะครับ เห็นตอนเบิ่งตอนยิงน่ะ เนาะ มาดูนะ เป็นนะ เป็นนะ ตอนนี้มันก็สิ 6 โมงหนึ่งเด้อพี่น้อง 6 โมง 10 นาทีครับ <laughs> ยิงแล้วนะเพิ่นตัวนี้ จังได๋ก็อยู่บ่หลุดดอก คันเชือกบ่ขาด ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว นี่ จิบงามๆเนี่ยมานี่ ต้องไปไกล ลูกดอกสิบดแล้ว ตัวว่าใหญ่มันเลยครับตัวนี้ สู้ตัวแรกบ่ได้ ไม่ไปเลยตัวนี้ ดึงสูเลย นี่ ประมาณ2 ลูกครับนี่ ใส่บ่ใหญ่ครับ ใส่ประมาณ2 โลกว่า2 โลเดี๋ยวครับ <laughs> กึบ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 โอ้มัน ตัวแรกไง จัดไป โอ้ยมีสมุนมานอนเฝ้าครับนู่น <laughs> มันก็ลอยข้ามไปข้ามมาอยู่นู่น โอ้ยปลาไม่เข้าเลยครับทีนี้ ผมว่าเราถอยดีกว่าครับเดี๋ยวไปลงเอาปลาตัวนู้นเนาะ ดูหลาย นี่เป็นฝูงเลยครับ <laughs> เนี่ยนู่นดำปีปีทั้งดำทั้งขาวไปครับผม <laughs>
มิลามี่
ไปดีกว่าครับ โอ้ย มาเป็นฝูงแบบนี้ถอยดีกว่า <laughs>
วันนี้ก็น้องหมาเด้อโอ้ย กวดปากกะเด้
ไปครับผมออกไปหาผึ้งเลาะผึ้งดูผึ้งดีกว่า รู้สึกว่าเราจะไปขึ้นต้นไหนเขาก็ตามมา นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะครับแล้วก็โดดลงคลองโดดไปโดดมาอย่างนี้เนี่ย ปลามันไม่เข้าแน่นอนครับแบบนี้ไปดีกว่าครับ ยังดียังได้2 แต้ม 3 บวกอยู่ครับ นี่ โอ้ใหญ่อยู่เขาข้างคอเลย โอ้ น่าจะ3อยู่ครับผมแจ๋ว จะไป แจ๋ว ใหญ่อยู่ ไป โอ้ยดีนะผมได้แต้มก่อนแต่มื้อเช้า แต่เช้าๆ เพราะฉะนั้นนี่ ขุดดิครับเนี่ย <laughs> เบิ่งโอ้ผมไปใส่กับไปน้ำ โอ้ ดีนะไอ้แกงดำๆนะประมาณ ผมมาลงกับปลาก็มาให้กำลังใจเลย กวนครับผม ปลาไม่เข้าปลา ไปดีกว่าครับไป เราหาผึ้งก่อนไปกลับ เพิ่ง9 โมงเองเด้อพี่น้องยังไม่9 โมงด้วยครับ 8:50 ตัดไปครับ ก่อนนี้มันคือมีมิมแท้ว่ะ เอานั่นมีนี่มีน้องนั่น <laughs> หลังแรกหลังแรกโอ้ยหลังแรกของเราครับจัดไป อ่ะ ผมจะ มาแนะนำวิธีการจุดเนาะ จุดไอ้ กาพ่นควันเรานะครับ ที่แรกไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่แค่เป็นเชื้อนิดเดียวก่อนแบบนี้ ไม่ต้องใส่เยอะ จุดแล้วค่อยๆตะแคง ตะแคงเราลงไป แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ค่อยๆเติมมาทีละหน่อยก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งเติมเยอะเนาะเติมมาทีละหน่อยก่อนนะครับ นี่เติมทีละหน่อย อย่าเพิ่งเติมเยอะนะครับเติมไปทีละหน่อยก่อนพอให้เขา นี่ก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เขาลุกอีกรอบนึงนะครับนี่หญ้าแบบไหนก็ได้ครับนี่อย่างเงี้ย พอ เขาลุกได้อีกรอบนึงแล้วเราค่อย ยัดใส่เยอะๆครับนี่แบบนี้ เนี่ยพอเขาลุกได้ประมาณนี้แล้ว นี่แล้วก็ใส่แบบนี้เลยครับเยอะๆเลยทีนี้ปุ๊บ นี่ ใส่เยอะๆแบบนี้แล้ว นี่แล้วเราก็ปิดฝาแบบนี้ครับ นี่แล้วค่อยๆเป่าอย่าเพิ่งเป่าแรงแรกๆเห็นไหมครับโอ้ใช้ง่ายครับ หญ้าแบบไหนก็ได้ครับใบไม้ก็ได้นี่ ใช้ง่ายครับนี่ <laughs> บอกเลยว่าใช้ง่าย ใช้ตีผึ้งหลวงก็ได้นะครับถ้ารังไหนที่มันอยู่ต่ำๆนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปตี มิมรังนั้นครับ รังแรก ทำเลมันสวยก็มองไปเห็นพอดี หมดยัง โอ้ยไปโดนแล้ว มานี่ไอ้พวกไม่กลัวฟันเนี่ยมานี่ อ๋อโคตรงาม อุ้ยน้ำหวาน โอ้โห โอ้โหรังโคตรสวย สวยมาก ขาวจั่วน้ำหวานเกือบเต็มกำลังจะปิดตา ยังไม่ได้ถอด ยังไม่ถอดสักชุดเลยนะครับเนี่ยโอ้สวยมาก ดื้อครับรังนี้ดื้อ ดุมากไป นานครับ แก้ว เจออีกรังหนึ่งครับอยู่ตรงนี้นะ อยู่ในป่านี่ฮะรกๆนี่ ดีผม โล่งๆเลยครับ ครับ เหมือนเดิมนะครับผม นี่อย่าเพิ่งใส่ก้อนใหญ่เนาะ ใส่แค่ เป็นเชื้อเพลิงก่อนนะครับ นี่ วิธี นี่เนาะตะแคงมาอย่างนี้ อย่างนี้นะครับพอให้เป็นเชื้อเพลิงก่อนเนาะ พอติดแล้วก็ค่อยวางเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ ให้ค่อยๆทำอย่างนี้นะครับ ให้มันลุกค่อยๆติดไป นะ แล้วค่อยยัดลงไปทีละนิดครับนี่แบบนี้ยัดเข้าไป ให้มันลุกให้มันติดก่อนนะครับนี่ โอ้ใช้ง่ายครับนี่ให้มันลุกให้มันติดก่อน นะ ถ้ามันดับก็กดนี่ เห็นไหมถ้ามันดับก็กดค่อยๆไม่ต้องกดแรงครับนี่ใส่เข้าไปก่อน แบบนี้ครับ เห็นไหม ค่อยเป่าเข้าไป โอเค ให้มันติดไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ นี่ พอมันติดไปครึ่งหนึ่งแล้วเราก็ค่อยม้วนใส่ก้อนใหญ่ๆ เท่าที่เราอยากได้ครับนี่ ไม่ต้องใหญ่มากถ้ารังมิ้มรังเดียวก็ประมาณนี้ครับ เท่ากำปั้นนี่พอละนี่ ประมาณนี้นะยัดเข้าไปเลยปึ๊บ นี่ ไปปิดให้สนิทปึ๊บ ปิดให้สนิท ปึ๊บนี่แบบนี้ไม่ต้องกลัวไฟลามทุ่งครับแล้วค่อยๆที่แรกๆนี่อย่าเพิ่งกดแรงค่อยๆกดค่อยๆก่อนครับนี่ กดค่อยๆก่อน นี่ค่อยๆก่อนนี่ เห็นไหมมันจะเริ่มควันเยอะแล้วนี่ อันนี้ลุยเลยครับ ไปนั่นหลังบึ้ง หลังมิมข้างหน้าเรา <laughs> เป็นไงสุดยอดไหม กาพ่นควันผม นี่ ธรรมดา โอ้ โอ้อยู่เปลี่ยนอยู่แต่ว่า แข็งครับ งาแข็ง ว้าว หวานสุดยอดเลย ไปเบื้องนอกครับผม โอ้ โอ้พลังสวยครับ สวยสวย โอ้นี่ครับ สวยงามครับโอ้ของน้ำหวานก้อนใหญ่เลย นี่ปิดตา แจ๋วเลย มันจะโดนฝนหรือเปล่าออกแดงๆโอ้น้ำหวานสวยมากจัดไปครับแจ๋ว พี่น้องครับ มุดเข้ามานานพักใหญ่ครับนึกว่าจะไม่มีแล้ว เจอแล้วครับเห็นไหม อ๋อรังมิมรังนี้ผมว่า ผมน่า จะเป็นรังที่ผมเจอใหญ่ที่สุดแล้วที่เคยหามิมมาครับ โอ้นึกว่าผึ้งหลวงที่แรกครับ มิมครับโคตรใหญ่ครับรังเนี้ย แต่ว่าก่อน โอ้ดูรังนี้อลังการ อลังการมาก <laughs> ใหญ่มากครับ สวยด้วยจัดไป โอ้โหอยู่ กิ่งที่มันอยู่มันหนัก โอ้ยหนักจนฉีก โอ้ย โอ้ยไง โอ้ย อ๋อหนัก โอ้หนักมาก โอ้ย โอ้อลังการ ว้าวตัว ใหญ่ พี่น้องหลังนี้ใหญ่มากครับโอ้น้ำหวาน ไปแหว่งตอนออกมาสุดท้ายครับโอ้มันอยู่ลก โอ้สุดยอดใหญ่มากครับจัดไป เลยว่าจังไดดีครับกำลังหมุนปลา ถึงหัวพี่น้องเห็นปะ <laughs> หมุนไปไม่ถึงหัว <coughs> โอ้ย ครับ ถึงหัวหมุนไปไม่ถึงหัวนี่ แน่เบิ่งอยู่ไกลบนไม่ได้เบิ่งถึงหัวก็นั่งจอกลงขนาดละนี่รู้เรื่องเอาจัดไป กิ้งเดี๋ยววะ อู้หนักแต่ว่า